ตัวชูที่แรงที่สุด
สองพร้อมไหมครับ
3 2 1
2 1 go shoot
ชุด ต้องไปได้
ทำไมปล่อยไปในหลุมอ่ะ
พลาด
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราพลาดกันได้นะครับนี่จะเป็นการแสดงตัวอย่างของการพลาดก็คือถ้าชูดไม่ดีลงหลุมไปเลย เท่ากับว่า Silver Wolf ได้ไปทั้งหมด
3
3คะแนนเพราะว่า2คะแนนที่สตรองลงหลุมไปแล้วก็บวกอีก1นะครับ
พอได้ไหม
อ้าวมีโอกาสทอยลูกเต๋าเพื่อปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับ
1และขี้นะครับ
ยังไม่ทันชนกันเลยเปลี่ยนชิ้นส่วนแล้ว ได้มา เปลี่ยนชิ้นส่วนได้1ชิ้นครับเนื่องจากทอยลูกเต๋าได้เลขคี่สรุปว่าสตรองเปลี่ยนตัวนะครับวันนี้ที่สตรองเลือกก็คือเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับจากเดิมเป็นสีน้ำเงินตอนนี้เป็นสีทองใช่ไหม อ่ะมา1ชิ้นส่วนดูซิว่าแก้เกมได้ไหม